สวัสดีครับ มาดู หนูยักษ์
ยืนไม่ได้
มาดูหนูยักษ์
คาบิบาร่า
ยักษ์ไม่ยักษ์ครับ ยักษ์ไม่ยักษ์เบิ้งมือครับผม
ยิ้มยิ้มก่อน ยิ้ม
เอา
ยิงเขียวขึ้นมัน
โอ้ยฟันหลอ
ยิงเขียว
ฟันหลอ
ขึ้นมันแต่ว่า
คนคือสีลาย
ดูครับคน คนหลายครับ คนหลาย
เฮ้ยเดี๋ยว พวกมองแล้วว่าท่านได้อันนั้นว่ายน้ำ ว่าท่านสร้างว่ายน้ำเด้
เดี๋ยวจะไปดูช้างว่ายน้ำอีกครับ
เออน่ะเด็กหุ่นพ่อมันตกมาจะแปะ
<laughs> นกกระย่างขายาว
พูด
น่ะ ย่างเคยเลยเคยเลย
เออ
ไปนู่นไปนู่น
อะไร แถวนี้แหละแถวนี้เลย ระวังระวังเด้อระวังเด้อ อ่ะรถมาแล้วรถมาแล้ว อ่ะรถมาแล้วรถมาแล้ว
ที่จะชมน้องหมูเด้งน้องขาหมูหมูตุ๋น
เป็นยัง
แม่มะลิลงที่นี่เลยนะครับ
แม่หมูตุ๋นไป ว่าประมาณหมูเด้งบ่
ซ้ายมือนะครับ เดินเข้าไป
หมูเด้งตรงใดเนี่ย
อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ
เออไปหมูเด้งอยู่นำกันวัด
สั่งอยู่ไส
เดี๋ยวสั่งเจ็ดโมง
หามาเบิ่ง
อยู่หม่องนี้ว่ามันคิงคองหมดเลย
หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งอยู่หุ่นว่า
เอียงว่าล้าง
อันนี้ยังคะเนี่ย คนวะ นี่ไงฮิปโปนี่ไงแม่แม่
แม่
แม่มะลิ
เดมะลิ
โอ้เดี๋ยวคนลอยน้ำจริง
บอกภาษาเฮามันจัง
นี่เด้ แม่มะลิ ยังไงแม่มะลิ นาน
ที่มันยังเด้งเนี่ย
ว่าอันนี้อันนี้ฮิปโปแท้ครับฮิปโปใหญ่ เห็นแต่หลัง อันนี้ฮิปโปใหญ่ อันนี้ฮิปโปใหญ่ เอามาถึงแล้วหมูเด้งหมูเด้งมาแล้ว
นี่บ่เด้งเด้ง นี่ทิ้งอยู่ไสบ่
โอ้ไม่ใช่หมูเด้ง
อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ล่ะจำได้อยู่นี่จำจำวิวได้อยู่นี่ หมูเด้งบ่บ่ได้ออกมาซ้ำ
เออบ่เห็น หมูเด้งบ่ออกมา
มันนอน
ไหน
ใส่มันนอน
พุ่นพุ่นไปทางพุ่นละซุ่มเอานี่มันอยู่กระจกเนี่ย
โอ้มันจะนอนอยู่ทางนี่
เออ
ยังอยู่ไว้บ้าง
พี่พี่อยู่ทางพี่หมูเด้งนอนอยู่นี่บ่เห็นหรอก
ไหน
ธรรมดาที่ไปยืนอยู่
ไปพุ่นละซุ่มเอา พุ่นไปพุ่นละซุ่มเอา
มันนอน
บัวเขามีเวลาอยู่เก่าโมงมันเลยแล้ว
เออเขาอาบน้ำเก้าโมง
เขาสิไล่มัน
เก้าโมงพุ่นจังเห็น
อันนี้หมูเด้งนี่แม่มันอยู่นี่
อยู่ข้างๆกันนี่แหละ
นี่หมูเด้งเนี่ย
นั่นมันตัวน้อยๆนั่นแม่มันบังเลยแต่จะเห็นเขามาเก้าโมง
นอน หมูเด้งนอน หมูเด้งนอน
นี่งานนอนอยู่อะลูกพี่ หน้าตาไม่เหมือน
เขาอยากเห็นมามากมากเก้าโมงวันเสีย
ไปเดี๋ยวกลับเลี้ยวกลับมาดูอีกรอบไม่ได้ไปดู
อาจจะมาเบิ่งหมูเด้งตอนมาเก้าโมงเช้าเลยครับ ตอนนี้น้องนอนเลย
น้องนอน
น้องนอนอยู่
คนนอนตัวน้อยๆใช่ไหม
นอนหายใจอยู่นั่นล่ะ <laughs> ตัวน้อยๆตัวซ้ำหมาน้อยนี่เว้ยมาดูหมูเด้งว่าท่านหมูเด้งนอนก่อนครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไหมครับ หมูเด้งตื่นบ่ายสองเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสร้างครับสร้างต่อสร้างว่ายน้ำ
แล้วถ้าดูในภาพของฟลามิงโก้มีตัวฟักไข่อยู่นะครับอยู่ขวามือแล้วอันนี้ก็จะเป็นลูกแรดขาวนะผู้เกิดใหม่ก็มีสองตัวตัวผู้ทั้งสองตัวเลยครับ
แล้วก็ช้างจะลงเล่นน้ำในรอบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ เป็นการทักทายนะครับพ่นน้ำเป็นการทักทายเรานั่นเองนะครับ
ช้างกำลังมา
กิจกรรมช้างเล่นน้ำในรอบเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเริ่มขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ
นั่นช้างมาแล้ว
ช้างที่ลงเล่นน้ำในรอบนี้ครับมีชื่อว่าพังจิกสีขาวนะครับ แล้วก็เมื่อลงน้ำแล้วก็พลิกตัวครับมาทางด้านซ้ายมือนะครับของกระจกบานใหญ่นั่นเอง พังจิกนะครับเป็นช้างเพศเมียนะครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วนั่นเองนะครับ เป็นช้างเพศเมียนะครับ เราจะมีคำนำหน้าว่าพังนั่นเองครับ เป็นช้างพังนะครับ
โอ้
ส่วนช้างเพศผู้ที่มีงาเราเรียกว่าช้างพลายนะครับ
โอ้
ช้างเพศผู้ที่ไม่มีงาเรียกว่าช้างสีดอนแล้วก็ตามจากชื่อของเขานั่นเองนะครับ ในส่วนของสรรพนามในการเรียกจำนวนของช้างนะครับ ช้างป่านะครับเราจะเรียกว่าเป็นตัวเหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นโดยทั่วไป ช้างที่อยู่ตามบ้านตามสวนสัตว์นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นเชือกนะครับหนึ่งเชือกสองเชือกสามเชือก
เออ
ช้างที่อยู่ในวังนะครับ หรือว่าได้ผ่านพระราชพิธีสมโภชมาแล้วนะครับ ระวางนะครับ ให้เป็นช้างหลวงนั่นเองครับ
โอ้
เราจะเรียกว่าเป็นช้างนะครับหนึ่งช้างสองช้างสามช้างนะครับ
นี่นี่ โอ้
ช้างตายนะครับ
เล่นน้ำ
เราเรียกว่าช้างล้มนะครับ เจ้าหน้าที่ในการดูแลช้างนะครับเรียกควานช้างนั่นเองครับ
ปวดปวด มันมาอาบน้ำตัวไหนสร้าง
ช้างสามารถนะครับกินอาหารได้มากกว่า สองร้อย กิโลนะครับ ขึ้นไปภายในหนึ่งวันนั่นเองครับ หรือว่าเทียบเท่านะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวของเขานั่นเองนะครับ
คุณ
ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการออกหากินครับ สิบแปด ชั่วโมงครับ ที่เหลือนะครับจะเป็นการพักผ่อนหลับนอนนะครับบริเวณ
น้ำคุณเลยว่ามันเอาเอาขี้ตมมาลง
ในการกินอาหารนะครับ ช้างก็รับประทานอาหารนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ เขาก็จะเลือกกินนะครับอาหารที่มีนะครับกากใยเยอะเช่นใบไม้ใบหญ้านะครับ
สร้างไปแล้ว
ซึ่งส่วนของผลไม้นะครับที่มีรสชาติหวานต่างๆนะครับ ช้างนะครับเขาจะรวมกันนะครับหลายๆตัวนะครับที่เราเห็นในป่านะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นโขลงช้างนะครับ เราจะไม่เรียกว่าเป็นฝูงช้างนะครับ หรือว่าขบวนช้างอะไรนั่นเองนะครับ
โอ้
ซึ่งในแต่ละโขลงนะครับจะมีช้างเพศเมียนะครับ
สร้างเล่นน้ำ
ซึ่งมีอายุมากที่สุดนะครับ
พุลาพุลาพุลาสร้างมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หรือว่าแก่ที่สุดนะครับ เป็น ตามโขลงนั่นเองนะครับ ส่วนช้างนะครับเพศผู้นะครับ เมื่อเขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ เขาจะออกไปหากินแต่เพียงลำพังนะครับ เราจะเรียกเขาว่านะครับ ช้างโทนนั่นเองครับ ซึ่งช้างโทนนะครับก็จะกลับเข้าสู่โขลงแล้วก็ในช่วงฤดูผสมพันธุ์นั่นเองครับ
เออ
ช้างเพศเมียนะครับที่จะได้รับการผสมพันธุ์และที่ ตั้งท้องได้นะครับ ต้องมีอายุตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไปนั่นเองครับ ซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการตั้งท้องโดยประมาณนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบ เดือนนั่นเองครับ ตกลูกครั้งละหนึ่งตัวนั่นเองครับ และเที่ยงนะครับที่อยากจะออกนะครับในส่วนของกิจกรรมช้างเล่นน้ำนะครับ ท่านสามารถเดินออกนะครับบริเวณ
ว่าได้กินยังบ่นั่น ว่าอะไรว่าได้
บริเวณทางด้านขวามือของท่านได้เลยนะครับ
บ้วนมันลอยน้ำ
ทางออกนะครับอยู่ทางด้านขวา
ลอยน้ำ เอ้ย
ทางออกอยู่ทางด้านขวามือนะครับ หรือว่าท่านอยากจะรับชมนะครับในส่วนของมุมมองทางด้านชั้นบนก็สามารถเดิน
ไปแล้ว
ย้อนกลับในส่วนของมุมมองทางด้านชั้นล่างนะครับ
มุมสูงครับมุมสูง
ท่านสามารถนะครับเดินออกได้นะครับในส่วนของทางด้านขวามือนะครับ
เออมุมสูงสร้าง ว่ายน้ำครับ
เพื่อไป
เด็กๆมาเต็มเลยครับ
ในส่วนของอาคารนะครับก็เลี้ยงอาหารช้างได้นั่นเองนะครับ สำหรับนะครับในการดูกิจกรรมการเล่นน้ำของเราตรงส่วนนี้นะครับเวลาผ่านไปแล้วนะครับเจ็ดนาทีนะครับ ครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้นะครับในส่วนของ น้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับได้ลงไป รับชมนะครับในส่วนของมุมมองทางด้านชั้นล่างครับ เป็นการหมุนเวียนสับเปลี่ยนบ้างนั่นเองครับ ท่านที่อยู่ในส่วนของมุมมองทางด้านชั้นล่างนะครับท่านสามารถนะครับเดินออกทางด้านขวามือของท่านได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ
สร้างเล่นน้ำมันนะครับผมคุณ
พี่เขาว่ายน้ำเป็นเลย จริงเหรออ่าเห็นเลยอยาก มาถ่ายตกน้ำอ้าวอยาก เขาบอกว่า อ่าพออะไรแล้วเนี่ยเราเนี่ย อ้าว อ่าเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วเร็ว อาจิมมาเขาอยากจับแต่ย่าอาจิมเขาจะไปแล้วเขาเรียกแล้ว ไม่ยอมมาเลยมาสิ
โอ้นอน โอ้นอนพร้อม
นอนพึ่งอยู่ตรงบันได อดดู ไปแล้วไอ้น้องเกี้ยเขาเรียกปสี่แล้วไงไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่พี่ดู พี่เขายืดอยู่
นี่ มุมสูงครับมุมสูงตัวนี้
เฮ้ยเธอน่ารักขนาดนี้ เงียบเงียบ
ได้ไหมอ่ะ
เออ
จับไหนได้ไหม
ขอกินกล้วยขอกินกล้วย
จับไหนได้ไหม
น่ารักอะลูก
กินไหนได้ไหม
อือ เฮ้ย
เฮ้ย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 
นี่ ขอกินกล้วย
ให้เด็กๆเข้ามาดูบ้าง
ขอหน่อยขอหน่อย
ไปฝั่งนู้นลูกไปฝั่งนู้น ไม่เอาเดี๋ยวติดเชื้อ
เฮ้ย ไปดีว่ะนี่มุดน้ำ
การแสดงกี่นาทีคะ
เขาใกล้จะไปนอนแล้ว
แม่คะ มีแม่มีพี่ แม่ยิ้มหน่อยแม่ แม่ ยิ้ม ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ชื่อกิม อื้อหือคือสิมักเล่นน้ำคักพุ่น นี่แหละ มาพี่แล้วมาพี่แล้ว มาเล่นกับนักท่องเที่ยวครับ ไปสถานีต่อไปครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับเพราะว่าจะได้กลับไปเที่ยวทะเลต่อครับ อี พี ต่อไปครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย